มองกล้อง
อยู่ตรงไหนครับ
เดี๋ยวเข้าที่
มันต้องจิ้มตลอดเลยเหรอครับ
สุดท้ายนะครับ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
เชิญลองชิมก่อนดีกว่าครับ
ให้ใครมาชิมดีอ่ะ
ปอชิมก่อนเลย ชิมเลยชิมเลย
มีใครชิมอ่ะพี่ปอ
โอเคปอเดี๋ยว
สุดๆมันช่างร้อน
ร้อน ปอถือโชว์นะครับ
อร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อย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 
นั่นเอาให้อร่อยอร่อยนะ
อร่อยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
จะไปนนท์แล้วกูจะกลับจากนนท์มาพระรามสี่
F3 ก็ให้ติดตาม F3 Facebook F3 Magazine ค่ะแล้วเราก็จะได้มาร่วมสนุกกันแบบนี้ค่ะ
และติดตามความมันแบบนี้ในครั้งต่อไปนะครับ แต่ที่สำคัญคืออย่าลืมติดตามละครเรื่องทาสรักนะครับ เย้
เป็นจริงๆเป็นดาราจริงๆ